โอ้ลูกลูกพูดกับหัวเลย
อุ้ยโทรศัพท์ นะ
จับใคร จับใคร อันนี้ของใคร ของอาร์ตไหม ใช่ของอาร์ตไหม โทรศัพท์ใคร โทรศัพท์อาร์ตไหม ดูดู ดูดู ถ่ายรูปให้หน่อย
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ถ่ายรูปให้หน่อย
จำไว้
ถ่ายรูปหน่อย
เอ้ยถ่ายลุงบอกมาถ่ายลุงจังไหน มาถ่ายอ่ะปุ่นนู่นไปไป
ถ่ายหรือยัง
ถ่ายลุงอีกแล้วถ่ายลุงอีกแล้วถ่ายลุงอีกแล้วยิ้ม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  โอ้โหถ่ายอาร์ตเหมือนถ่ายอาร์ต
กดเรียงนี่กดตรงนี้ กดตรงนี้
จุดจับ
พี่พลอยน่ะถ่ายได้แล้วนะถ่ายของยายถ่ายอะไรก็ได้
เดี๋ยวลุงถ่ายก่อนลุงถ่ายก่อนให้ลุงถ่ายก่อน
อย่ามือมากล้อง
เอายิ้มมาเนี่ยยิ้ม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  โอ้ยได้จะคลิปแล้วเนาะ โอ้ยได้จะคลิปแล้วเนาะ ได้จะคลิปแล้วจ้า โอ้ยกดหมองใดใส่ใส่กดหมองใดไว้จะเห็ดเป็นวะ กดแม่เห็ดเป็นเอาเอา
ลองทำพี่พลอยถ่ายยายหน่อย
เอาเอาเอา
มองเห็นยายไหม
กดเป็นกดรั่วแล้วดินั่น
เออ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 
เต็มเต็มบ่ดี
เอาถ่ายลุงถ่ายลุงถ่ายลุง
ครั้งนี้ครั้ง
แม่หัวลูกไข่
เฮ้ย กอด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  กอดเร็ว
สองคนเลยบ่